เป็นเรื่องที่เราได้อ่านมานานแล้วเนาะก็คือเป็นสวนสนุกแบบสวนน้ำอ่ะที่อยู่ในโรงแรมหนึ่ง
อ๋อฮะ
แล้วคือ เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยถูกปิดตัวเพราะอุบัติเหตุ ของสวนน้ำอันนี้เลย
อืม
ก็คือเป็นสวนน้ำที่เด็กอะเล่นกันใช่ปะเราต้องมีเด็กตายทุกครั้ง
อ๋อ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 
ทุกครั้งที่แบบมีคนมาเช่าอะไรเงี้ย
อืม
มาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ความแบบไวของเครื่องเล่นเนาะไม่
โอ้ย
ตลกหน้าไอ้แคนดี้อ่ะก็คือเหมือนแบบความเครื่องเล่นมันเครื่องเล่นน้ำอะมันสูงมันใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วด้วยความโดนน้ำเนาะมันอาจจะทรุดโทรมเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเวลาที่เด็กศพเด็กตายอ่ะคือ
อืมอืมอืม
สภาพศพอาจจะตายเหมือนกันหมดเลย
ก็คือ
ก็คือหัวจะไปแบบ ชนกับไอ้ข้อต่อของ
อ๋ออี
อ๋อ
ใช่ข้อต่อของตัวสไลด์อ่ะที่มันเป็นท่อท่อ
ตัวสไลเดอร์ที่มันเป็นท่ออ่ะมันจะเป็นเหมือนป้องๆแล้วบางครั้ง
อ่ะ แล้วหัวจะหลุด ลงมาข้างล่างแต่ตัวค้างอยู่ในท่อ แล้วเด็กอะเธอเด็กแบบ
มันหลุดได้ไงวะ
ไม่ถึงแบบอย่างมันจะเป็นป้องป้องป้องใช่ป่ะ
ตอแตะตอแตะอะ
เออ
ใช่
แล้วป้องบางอันมันแบบมันทรุดโทรมมันก็จะเลื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะเหลื่อมกันอย่างเงี้ย่
ใช่ใช
อ่า
เหลื่อมกันอย่างเงี้ยเออ
ก็นั่นแหละจนมันแบบมันบ่อยเกินเงี้ยเขาก็ปิดข่าวไม่ไหวเขาก็เลยต้องแบบปิดตัวของโรงแรมลงอะไรเงี้ยคือถ้าเล่าต่อมันจะกลายเป็นเรื่องโรงแรมอะเนาะก็ถ้าใน part ของสวนน้ำสวนสนุกมันก็จะอารมณ์นี้
อืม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 
เขาบอกว่า ถ้าสมมติใครแบบคนที่ไปทำงานหรือว่าช่วงที่เขาปิดตัวลงแล้วเขาอยากแบบว่ากลับมาเปิดอะคนที่เขาจ้างไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่มีใครอยู่ได้เกินเดือน
อืมอืมอืมเพราะอาจจะมีอาถรรพ์เนาะ
ใช่เขาบอกว่าบางคนอะเจอแบบหัวเด็กเหมือนแบบตกมาใส่ตัวเองเลยอะ
แบบนู่นนี่นั่น โอ้โห เฮือกเฮือกสุดท้ายเหรอหรือยังไง
ได้ เออช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็
ก็เจอ
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋อกำลังเล่นแล้วแบบหัวโผล่มาอ่ะ
ไม่แต่เคยได้ยินเหมือนกันเรื่องที่แบบว่า อะไรนะชิงช้าสวรรค์อะที่แบบว่าเหมือนชิงช้าสวรรค์อะมันจะมีฐานเหล็กที่เป็นรูปตัวเอใช่ป่ะแล้วก็เป็นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม
อืม
เออ
มันก็เด็กอะเนาะมัน control ไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเวลาขึ้นไปที่สูงสูงสวยๆอะชอบ
ปีน
หาโผล่หัวโผล่โผล่แขนอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบมันก็ตัดกับเหล็กที่เป็นตัว
เออโผล่
ดี
เออะ
อืม
แล้วก็หัวก็ตกลงมาเลยที่สวนสนุก นี่เคยได้ยินแต่ว่าจำไม่ได้ว่าที่ไหน
ใช่ เอออะไรถ้าเมื่อวานอะเมื่อวานไปฟังมาเกี่ยวกับไอ้สวนสนุกนั่นแหละ
อืม
ถ้าจะไม่ผิดชื่อแฮปปี้แลนด์นั่นแหละเขาบอกว่าเป็นสวนสนุกที่แรกของประเทศไทยและที่ปิดตัวลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เพราะว่า เกิดแบบการตายเกิดการฆาตกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วซึ่งแบบมีเหตุการณ์นี้เหมือนกันที่แบบเด็ก
อืม
ชิงช้าสวรรค์งั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันที่ฉันได้ยินมาแหละ
โผล่หัวมา อืม นั่นแหละ